กราบสวัสดีครับ มาอยู่กับเกม Bloody Roar เหมือนเดิมนะครับ ภาคสอง วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่กากที่สุดในเกมนะครับ ถึงผมจะไม่อยากเล่นก็ตามนะครับ แต่ผมพูดไว้แล้วครับว่าจะรีวิวทุกตัว คำไหนคำนั้นครับ นี่สตัสโอ้โห ไอ้ด้วงของเราครับ เป็นตัวละครที่ช้าที่สุดแล้วล่ะ ตัวเนี้ย ช้าแบบไหนไปดูในเกมครับ เดี๋ยวจะได้รู้กัน ตัวนี้เน้นไปทางจับใส่ท่านะครับ แบบแนบเนื้อเลยนะ อื้อดูต่อย โอ้โห อื้อล้วงขา เวียง ฮือเป็นไงดูเสียง <laughs> เวียง นี่จับอีกรอบ เวียง นี่เป็นไง นี่ ทุ่ม <laughs> โคตรชื้อโคตรช้า โอ้โหดูเตะ นี่ perfect อือหือ กูต้องทำเสียงช้าไปด้วยไหมเนี่ย อื้อ เวียงสองรอบ ปังเคาะอีกรอบฮืออืม อืดนี่ ไออืด ชับชับต่อย โอ้โห ตอนปิวนี่มึงไม่ slow ปิววะ นี่เลยโอ้ เป็นตัวที่แบบไม่อยากเล่นเลย บอกตรงๆกากที่สุดในเกมนะครับ อาจจะโหดก็ได้ครับ ถ้าใครถนัด แต่ผมบอกว่าเซโนยังไงก็ไม่ ไอตัวเนี้ย จบไปครับ win แรก stage หนึ่งนะยืนนิ่ง stage สองเจอกับนางแมวนะครับ ก็ยังยืนนิ่งอยู่ อืม <laughs> โคตรช้าเลย นี่นะจับเหวี่ยงก่อนต่อยชับชับ ชืบเตะแยงล่าง ชับเตะแยงล่าง ชืบชืบล้วงล่างล้วงขาฮือนี่ ต่อยโอ้โห เวลามือล้มหรืออะไรเนี่ยล้มเร็วเร็วเร็ว อื้ออื้ออื้อแยงขาจับ ฮือนี่นี่ <laughs> โคตรกังเลย ฮือ ฮืออืมแปลงร่างเป็นด้วงนี่เขาเป็นด้วงนะครับปิ้งอยู่ท่าอะไรก็ไม่รู้นะครับดู ดูถอยหลังโอแยงขาอืมชับชิงชิงชิงชึบนี่ ซัดเข้าไปเท่าบ้องครับทีหนึ่ง จับใส่ <laughs> โอ้ยกูอยากจะบ้าล้วงขาอือ ชาตินี้จะจบไหมเนี่ย ไป stage สามนะครับเจอกับชีน่าครับเพิ่งรีวิวไปตัวที่แล้วนะ นางเก่งอยู่นะชีน่าเนี่ย พอไปกลับไปเล่นนะแบบรู้สึกดีๆยังไงไม่รู้ มาคลิปนี้มันของตัวนี้อุ้ย จับทุ่มฮือ จับทุ่มอุ้ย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 จับทุ่ม สองตลบอืมฮือนี่ <laughs> ฮือท่านอน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยนี่ชับฮับนี่ดัดหลังนี่นี่ บึ้มไปเลย <laughs> โอ้ย ฮือ หมัดเด็กนี่นี่เป็นไง <laughs> โอ้ย อย่างกับไซรอส มึงด้วงหรือมึงไซรอสนี่ฮือจับใส่ท่า ฮึบฮือจับอีก ฮืออะไร <laughs> ฮือแปลงร่าง นี่นี่โอ้โหเตะก็ช้านี่แปลงร่างก็เร็วขึ้นหน่อย อืมนี่พี่เฮอร์คิวลิสเยอะเยอะด้วงเฮอร์คิวลิสอืมควิดควิด ควิด นี่ควิด นี่นี่แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะนี่นี่ อันติไปเลยครับเวียงแพ้ครับขวิด เป็นไง <laughs> โคตรกังเลยท่าอะไรก็ท่า ตัวละครที่กากที่สุดในเกมนี้ผมกล้าพูดได้เลย ใครบอกว่าเป็นเมนตัวเนี้ยผมท้าเลยเอามาเจอกับบาคูรูผมชนะได้ผมให้เงินเลย <laughs> ช้าแบบนี้มันจะไปเล่นยังไง ฮึ อืม เอาเอาไปต่อยกับคนเล่นไม่เป็นอ่ะมันก็ได้อยู่ ฮือ นี่นี่นี่ อืมฮือขันหลังให้เขาอีก <laughs> นี่ไงด้วงจิ๊กจิ๊กแจ๊กแจ๊กแจ๊กนี่ล้วงขาเป็นไงฟริง <laughs> ท่าอย่างเกรียน ชาร์ปโดดออกมาควิดต่อฮืออัดมุมนี่จุยท้อง จุยซี่นี่แน่ <laughs> ฮือควิด เฮ้ยเฮ้ยควิดขึ้นนะครับต่อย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  นี่ชึบชึบล้วงล่างอืม เฮ้ย เล่นสกัดขาเหรอจับใส่ท่า <laughs> ขนาดเจนนี่มันแบบนี่นะสายฟ้าสถิต ฮือเรียบร้อยอือ ไปก็แมททรมานเหลือเกินกู <laughs> เล่นกิ้งก่ายังดีกว่านี้เยอะผมบอกให้ ไอตัวนี้มันช้าเกินไปมันไม่ควรจะมีนะในเกมเนี่ย มันช้าสุดๆอะ จับก่อนครับฮือไม่ได้บูลลี่นะแต่ไม่เรื่องจริง <laughs> ไม่หลวงขา ผมไม่เคยแพ้คอมเลยไอตัวเนี่ยผมบอกให้ไม่ว่าจะเป็นระดับยากระดับง่าย พอเจอของคอมตัวเนี่ยผมบอกเลยฟินชนะง่ายๆด้วย นี่ไปล่างก่อนชึบชึบชึบตอกนี่เป็นไงเคาน์เตอร์ <laughs> ท่าเคาน์เตอร์อื้อเป็นไงซัดเข้าบ้อง ที่ผมที่มันเล่นยังไม่แพ้นี่ก็คือผมเน้นจับใส่ท่านะเนี่ยเห็นไหม โดนมันจับโอ้ อืมอืม ท่าแม่งแบบดูดิดูท่ามันโอ้ หัวจะปวดนะจริงๆอื้อขวิดนี่ ขวิดนี่ งัดชับชับชับอัดมุมชับเสยล่างโอ้โหเป็นไง จะเซตหย่อคอมโบ นี่เคาะหัว ชึบอืมโอ้ยจับใส่ท่าไม่ติด โอ้โห เจอกับตัวความไวก็จะประมาณนี้ โอ้โอ้โหโดนแทงเออ เลือดไหลเป็นโลหิต โอ้โห ดูดิจะชนะอยู่แล้วให้มันไปอีกเม็ดหนึ่งอ่ะอืมฮือจับทุ่มเอาจับไม่ติดอีกโอ้ นี่เคาะหัวกับร่างเดิมไปไอ้ตุ่นชับชับใช้ล้วงขากูจะแคนเซิลการ์ดทำไมเนี่ย อื้ออื้อชึบ โอ้ย พี่อะอืดอยู่แล้ว อือหือ มึงเร็วมึงก็เล่นกูจังเลยนะบาคุริวอื้อ ฮึฮึฮึขวิดนี่นี่อย่าเถียง ซัดก็ไปลิ้นปี่นี่นี่ <laughs> จับใส่ท่า แล้วขวิดนี่อัดเข้า turnbuckle เรียบร้อยครับ ทรมาน <laughs> ทรมานชิบหายก็แต่ละ stage มันจะจบกี่นาทีไหมในคลิปนี้ สตาร์ทยีดินเซ็ต <laughs> ยังไงก็พูดไปแล้วครับต้องเล่นทุกตัว โอ้ย โอ้ย นี่นี่งัดกลับ มานี่โอ้โห กูก็อืดเกินเออล้วงขาโอ้ มึงยังจะหลบข้างอีกเนาะกูช้าขนาดนี้ดู เออเอาเข้าไปอ่ะ เออเอาต่อยกูมาอืมอืม อืมเอาให้กูตายไปเลยเอา อีอื้อล้วงนี่งัดขึ้นปักปักปักคอมโบได้แค่นั้นแหละ <laughs> ชึกนี่ตัดเส้นเลือดใหญ่ที่สมอง อื้ออื้ออื้อ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมเคาน์เตอร์ จับใส่ท่าอันติ ปัง มันไงครับอืมทำไมรู้สึกว่าเหมือนกูจะตายเอง <laughs> ทำไมรู้สึก ว่ากูตายแน่นั่นไง <laughs> เออเตะเสย มวยจีน ฮือนี่ เฮ้ยฮือฮือเฮ้ยนี่สายฟ้าสถิต <laughs> ฮือฮือ ฮือโอ้อืมโอ้โห ซอยกูหมดแม็กนี่ คิดว่ากูจะกลัวเหรอโอ้ อือ ควิด <laughs> ใจคนสู้เลยกูโอ้ เออติด turnbuckle นี่ งัดขึ้นไปโอ้โห ทรมานโอ้โอ้ พี่ครับ จับใส่ท่าคืนนี่เป็นไงครับก็ตัด ulti มีดีแค่ตรงนี้แหละ <laughs> แค่นั้นแหละ ฮึเรียบร้อยลองก็ลองสิ โคตรทรมานนะกู ฮึ นี่ จับใส่ท่า ชึบโอ้ ฟาดหางนี่ ไม่ขนามือโอ้ โอ้กูช้าอย่างงี้มึงก็ยังจะเล่นขานะ เออช็อตเข้าไปอีกตัด combo กูให้เรื่อยๆเอาเอาเข้าไปเอออัดมุมไปเลย เออ ไง <laughs> โอ้โอ้เออ ulti ต่อ เรียบร้อยก็แพ้ <laughs> ตามสภาพ นับก้าวลุกขึ้นมาใหม่ครับ กลับมาแก้มือด้วยตัวเดิมสันรีดินเซส ไม่ต้องไปคิดถึงเฉินรองครับคลิปนี้บอกให้ <laughs> เมื่อกูจับตัวนี้ เฮ้ยมา อืมจับใส่ท่าก่อนฮึ อืม ตามสเต็ปเฮ้อโอ้ย โอ้ยโอ้สเปดหมัดมาเลยเดี๋ยวกูยอมโดนนี่ชืบกิ้งหลบ แล้วก็โดนต่อ เอากูออกไปจากตรงนี้ที อื้ออื้ออื้อควร อื้อควิด แค่กระบวนท่ามันก็สู้ไม่ได้ก็ดูดิกูพยายามหลบก็ยังหลบไม่พ้น นี่ควิดอื้ออื้ออื้อใจสู้เว้ยนี่นี่ นี่ฉีดสมองปุ้ง อันติจับครับเรียบร้อย โอ้ลูกมาโดน รูดอ๋อ เป็น กูจะชนะไหมเนี่ยวันเนี้ย ฮือนี่เป็นไงอืมนี่เคาะเป็นไงชับชับเอือวังขาชึบ กันได้หมด นี่กระแทก <laughs> อื้อ ชับชับ ชึบอื้อตัดสายฟ้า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  ตัดสายฟ้า ตัดสายฟ้านี่ <laughs> เออหาอะไรไม่ได้เนื้อถ้าหากินโอ้โหมันได้เม็ดเดียวเนี่ยกูด้วยจะชนะมันฮะอืม นี่อึบฮือ ต่อยโอ้ จะช้าไปไหนเนี่ย อือ ฮือนี่ เฮือโอ้ยจับก็จับไม่ติด นี่สายฟ้าหากิน อืมสายฟ้าช็อตเข้าไปช็อตเข้าไป แปลงร่าง นี่ต่อยต่อยต่อยชับตัดเส้นเลือดสมอง กดเคาน์เตอร์ <laughs> มีประโยชน์ เคาน์เตอร์กู <laughs> โดนจับ เฮ้ยอย่าแพ้ดิโอ้ กูเกลียดกดคอนแล้วอืมฉีดสมองอืม อันติระยะประชิดเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น อือวงขา นี่เป็นไงสายฟ้าโอ้โหเก่งแทบตาย โอ้โหผ่านมันไปได้สักทีนะครับ stage stage หก <laughs> นี่ สตาร์ดีเซต <laughs> เจอกับยูโกะกูจะแพ้อีกไหมเนี่ย โอ้โหชีวิตโคตรทรมานอ่ะจริงๆเอื้อนตัวนี้อย่าไปเล่นนะครับอย่าหาทำนะครับ โคตรกากอื้อ อื้อต่อยเข้าไปหมัดเด็กชึบอื้อวงขา โอ้โห มึงก็อ่อยให้กูหน่อยยูโกอือ อื้อเตะขา โอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ติดนี่ชนไปก่อนครับ ชึบเริ่มเบื่อแล้ว มาดิมักมวยอ่ะโอ้โหโดนกัดคอ อื้อเตะศอกซับซับเชะอื้อวงขาเคาน์เตอร์นี่ ยังมีจังหวะอยู่ โอ้โหจับก็ไม่ได้ เออเคาน์เตอร์ไปจับฉีดสมองปัง ฉีดสมอง ปังเรียบร้อยครับได้ไปก่อนเม็ดหนึ่ง <laughs> สังหรณ์ว่ามันเอากูคืนเม็ดหนึ่ง ฉีดสมองอือ เราต้องโกงไว้ จับไม่ติดอีก อือ โอ้ย ฉีด อือไงยูโกเหรอฮะ อันติไปโอ้ยกู ล้วงขา ล้วงขา นี่ ช็อตได้ตัดสายฟ้า โอ้โห บัวบานสะพานภพเหรอ เออ เฮ้ยฮ่าชับอือหือ โคตรช้าแม่งช้าแบบทุเรศอ่ะจริงๆตัวแม่งอื้อ น่าจะแพ้แล้วโอ้โหโดนต่อย <laughs> ตอนล้มนี่มือล้มแบบไวไวนะตอนเดินเนี่ยมืออืดอืด ฮือนี่เป็นไง ไงพี่ต้องถอน <laughs> หันหลังอะไรก็ กันอ้าวเสร็จอย่างงี้นี่เคาะหัวไปทีเอาเสร็จดิอย่างงี้ ฮือนี่เป็นไงเออจับใส่ท่าแบบลองกอง อุ้ยหือ ฮือนี่เอาหัวลงเป็นไง นี่จับสองทีฮือเอาจับไม่ติดยูโกก็ไปนั่งยอง <laughs> โอเคครับถึงบอสสักทีครับโอ้โหผ่านความทรมานมาได้ไงวะกูเจอกับแก๊ปนะครับเดอะไลออน มา ขอให้อย่าแพ้ก็พอครับตอนนี้ เพราะจะได้จบมันสักที ฮือโอ้ฮือไปสองที ฮือชนไปก่อนครับ ชึบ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 เอือวังขา นี่งัดขึ้นใจเย็นพวก ใจเย็น <laughs> เอ้ยไม่หิว อืมเออเสยชับชับเชะชับ โอ้เอากูไปก็ได้นั้นน่ะเออเอาไปเลย ถ้ามึงจะเล่นอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่ออมมือให้กันเลย ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> อย่างนี้ต้องจับ ฮือนี่ เอายกมาทำไมอ่ะจับสองทีไปดิฮือโอ้โหไม่ติดว่ะ โอ้ยสามหมัด <laughs> มันต่อยมาสองหมัด เลือดลดเท่ากับที่กูทำมัน <laughs> อย่างนี้ต้องเหวี่ยงฮือ อืมเอาเสร็จดิเอาแม่งนั่งก่อน เอาเสร็จดิ ฮือเรียบร้อย <laughs> มีอยู่ท่าพวกนี้แหละ นี่เตะเสย โชว์พาวแบบออปชั่น ฮือจับใส่ท่า ชับอืมล้วงขาอีเอาจับไม่ติดต่อ อะไรก็จับต่อไปต่อเนื่องไปฮือเย่จะจะจบแล้ว เย่ <laughs> เย่ โอกาติไม่ติดอื้อขอไปก่อนอื้อว่างล่าง มาสิสิงโต จับแล้วจบเกมครับ game over เป็นไง สตาร์วีดินเซส <laughs> เป็นตัวละครที่ ที่เฮียที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกครับแล้วก็คงเป็นครั้งสุดท้ายที่จะไม่เล่นกับมันอีกแล้ว <laughs> โคตรกังเลยโอ้โห เดี๋ยวมาดูกันครับไอตัวกากนี้จะจบนาทีที่เท่าไหร่นะ ตึงตื้อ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 โอ้โหสิบสองนาที ปิดคลิปเข้าไปแล้ว